สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ทาง Facebook Boonnews และ YouTube ข่าวบุญ News ค่ะ และยังสามารถรับชมทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า กรณียกิจ เราได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นพุทธมามกะ จะต้องศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เข้าใจแจ่มแจ้ง เพื่อจะได้นำมาปฏิบัติ ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีแก่โลก นี่คือกรณียกิจ เป็นกิจที่ต้องทำ เพราะเป็นงานที่แท้จริงนอกนั้นก็เป็นงานที่เราแสวงหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงสังขาร มีชีวิตอยู่ก็เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงหามรรคผลนิพพานนี้อย่างเดียว อย่างน้อยที่สุดก็ปิดอบายไปสวรรค์ เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ เราก็หมั่นทำกรณียกิจนะคะ ด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ทำความดีอย่างต่อเนื่องค่ะ มาเริ่มกันนะคะที่ข่าวแรกค่ะ จากศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวัน จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้จัดกิจกรรมงานบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานค่ะ กิจกรรมเริ่มด้วยท่านเจ้าภาพได้ทำพิธีเปิดไฟ เปิดม่านองค์พระประธานที่อยู่เบื้องหน้าของทุกท่านก่อนที่จะได้อาราธนาศีล รวมทั้งปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ ผ่อนคลายใจให้หยุดนิ่ง ตรึกระลึกนึกถึงบุญ ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ภายในงานพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีกัลยาณมิตรวันเพ็ญวรรณศิลป์ และกัลยาณมิตรทิมพิกาหวงนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์กว่า ห้าสิบ รูป นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค และพิธีกล่าวคำถวายน้ำปานะ พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ จากนั้นท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมและยารักษาโรค ถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ซึ่งการถวายยาเป็นบุญใหญ่ เราควรให้ความสำคัญ เพราะการถวายยารักษาโรคให้อานิสงส์มาก นอกจากนี้ผู้มีบุญยังได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ ในการสร้างบารมีให้ถูกหลักวิชา พร้อมทั้งรับพรจากคณะสงฆ์ จากนั้นคณะสงฆ์ท่านเจ้าภาพและสาธุชนได้ประกอบพิธีปล่อยนกและปลา โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ทั้งหลาย พร้อมทั้งปล่อยสัตว์เป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ปล่อยสัตว์ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ช่วยปลดปล่อยชีวิตสัตว์ให้พ้นจากที่คุมขัง ซึ่งบุคคลผู้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ย่อมได้รับความปลาบปลื้มใจเช่นกันค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันในการสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ มาต่อกันนะคะที่ภาพกิจกรรมงานบุญณศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีสถาปนาเสาแก้วอาคารปฏิบัติธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย เราไปร่วมอนุโมทนาบุญและรับชมข่าวบุญนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตา
เมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี สถาปนาเสาแก้ว เพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งผู้มีบุญที่มาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ณ ที่นี้ต่างทราบกันดีว่ากฐินทาน มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ พระพุทธองค์ทรงตรัสสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐ เป็นการทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ผู้ชำระกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ตลอดสามเดือน นอกจากเราจะได้บุญใหญ่แล้ว ยังทำให้พระภิกษุสงฆ์ได้รักษาพระวินัยได้ครบถ้วนบริบูรณ์ นับเป็นภาพที่น่าปิติใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ชาวพุทธยังคงรักษาประเพณีอันดีงามนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สำหรับประธานกฐินสามัคคีในปีนี้ คณะที่หนึ่งได้แก่ กัลยาณมิตรทวี กัลยาณมิตรปราณี กัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรดรุณีโรจนสินวิไลและครอบครัว ส่วนประธานกฐินสามัคคีคณะที่สองได้แก่ครอบครัวมานะชัยลักษณ์จากนั้นประธานกฐินสามัคคีได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพและถวายพานดอกไม้แด่พระมหาประพัฒน์จีระวังโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ พิธีกรรมถัดมากัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไลเป็นผู้แทนกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ส่วนกัลยาณมิตรดรุณีโรจนสินวิไลเป็นผู้แทนกล่าวคำอัญเชิญเทวดาทางด้านกัลยาณมิตรปราณีโรจนสินวิไลเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรทวีโรจนสินวิไลเป็นประธานกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาไทยจากนั้นคณะประธานกฐินสามัคคีได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่พระมหาประพัฒน์จีระวังโสท่านประธานสงฆ์ซึ่งได้เป็นผู้แทนคณะสงฆ์กล่าวคำพเดียงสงฆ์ส่วนทางด้านพระสุทธิพจน์อนันตชโยกล่าวคำอปโลกกฐินเมื่อถึงเวลาสร้างมหาทานบารมีคณะประธานกฐินสามัคคีได้น้อมถวายบริวารกฐินด้วยใจที่ปีติอิ่มเอมในบุญที่ได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาหลังจากนั้นกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไลและกัลยาณมิตรดรุณีโรจนสินวิไลเป็นผู้แทนกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรมส่วนกัลยาณมิตรจิติมามานะชัยลักษณ์และกัลยาณมิตรสุยานีมานะชัยรักษ์เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายเสาแก้วทางด้านกัลยาณมิตรนาวีมานะชัยรักษ์และกัลยาณมิตรวรรณาต้นเกตเป็นผู้แทนกล่าวคำถวายภัตตาหารลำดับสุดท้ายกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไลเป็นตัวแทนกล่าวคำอธิษฐานจิตเมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมคณะประธานรองกฐินสามัคคี ยี่สิบเจ็ด คณะได้น้อมถวายผ้าไตรและบริวารกฐินแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อสมทบทุนสร้างเสาแก้วอาคารปฏิบัติธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยโดยทุกท่านล้วนเป็นบุคคลสำคัญที่ได้ร่วมกันสถาปนาเสาแก้วซึ่งเป็นโครงสร้างหลักที่สำคัญรองรับอาคารปฏิบัติธรรมในอนาคตจะได้ใช้ในการจัดโครงการบรรพชาสามเณรโครงการอุปสมบทและกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนาซึ่งวันนี้กัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไลได้กล่าวถึงงานบุญกฐินครั้งนี้นับเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของครอบครัวและตั้งใจรวบรวมปัจจัยมาเป็นบริวารกฐินเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย
ในวันนี้ถือเป็น ประวัติศาสตร์ชีวิต ของครอบครัวเรานะคะที่ได้มีโอกาสแห่งบุญ ที่ ปลื้มมากๆ ตั้งแต่เดินเข้ามาในบริเวณศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดงแห่งนี้ขนลุกแล้วก็ปลื้มปิติ พวกเราตั้งใจมากๆ ได้รวบรวมปัจจัยมาเป็นบริวารกฐิน เพื่อที่จะสร้างอาคาร แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย น้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพยิ่ง แผ่นดินผืนนี้บุญที่พวกเราได้ทุ่มเททำ พวกเราตั้งใจที่จะได้มีโอกาสเชื่อมสายบุญ เชื่อมสายสมบัติ เชื่อมสายวิชา ตามติดหลวงพ่อไปทุกภพทุกชาติ กระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ความปลื้มปิติ มันเอ่อล้นในใจ ไม่ใช่แค่ครอบครัวเราครอบครัวเดียวเท่านั้น พวกเราทุกคนทุกครอบครัว ผู้นำบุญจังหวัดสระบุรี และที่เดินทางไกลมาจากทุกที่ได้มารวมใจกัน ได้พร้อมเพรียงกันด้วยใจที่เคารพรักในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อยากจะเรียนเชิญทุกท่านให้ได้มาเอาบุญร่วมกัน แล้วท่านจะทราบว่า ความปลื้ม ที่มันเอ่อล้นเข้ามาในใจเรา เป็นความปลื้มที่ลืมไม่ลงคงไม่ลืม เราจะได้มีส่วนแห่งความปลื้มไปด้วยกัน
ส่วนกัลยาณมิตรสุยานี มานะชัยรักษ์ กล่าวถึงการสร้างอาคารปฏิบัติธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งปีได้เห็นการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและรวดเร็ว ให้ความรู้สึกว่าที่นี่ทำอะไรก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์
ก็จากงานที่แล้วนะคะที่ได้มาร่วมงานตอกเสาเข็มไม่ถึงครึ่งปีตอนนี้นะคะศูนย์วิหารแดงก็เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วเราได้เห็นครึ่งหนึ่งของอาคารหลวงพ่อธรรมชโยนะคะที่ได้พร้อมที่จะรองรับการใช้งานเป็นครั้งแรกก็เห็นแล้วก็รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ปิติมากที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะให้ ให้ความรู้สึกว่าที่นี่ทำอะไรก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์ก็เลยยังความรู้สึกว่าเรามาทำบุญกับที่นี่เราก็คงเป็นคนอัศจรรย์ด้วยเหมือนกันนะคะในบุญกฐินของทุกๆศูนย์นะคะก็เป็นบุญใหญ่ที่จะมารองรับงานของทุกศูนย์ซึ่งเป็นเหมือนกำลังหลักแล้วก็เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ในการหล่อเลี้ยงแต่ละศูนย์แล้วก็ทำนุบำรุงแต่ละศูนย์ให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นศูนย์วิหารแดงก็เช่นกันนะคะก็ อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านมาเอาบุญกฐินกับทุกๆศูนย์ของเราเพื่อที่จะยังความพัฒนาและก็เผยแผ่วิชาธรรมกายให้เข้มแข็งไปทั่วทุกจังหวัดและก็ทั่วประเทศของเราเลยนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปรับชมบรรยากาศงานบุญปลื้มๆกันนะคะ ในโครงการกฐินสามัคคี ทั่วไทย ห้าพัน วัด ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมถวายที่วัดจตุพิธวราวาส จังหวัดปทุมธานี และที่วัดทุ่งกระพังโหม จังหวัดนครปฐม และวัดผาแตนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราไปรับชมและก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันเลยค่ะณ วัดจตุพิธวราวาส จังหวัดปทุมธานี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมถวายกฐิน ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ เพื่อน้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้ได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนพุทธศาสนิกชนได้น้อมถวายผ้าไตรและปัจจัยกฐินแด่คณะสงฆ์ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติยินดีในบุญใหญ่ ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน คณะกรรมการวัด คณะประธานกฐิน และพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะปีนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้มาร่วมทอดกฐินด้วย ทำให้บรรยากาศงานบุญคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนบรรยากาศพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดทุ่งกระพังโหม จังหวัดนครปฐม มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก ในการนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมถวายกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด เพื่อน้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโยด้วย โดยคณะผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ด้วยความปลื้มปีติ พร้อมทั้งน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวรับพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกผ้ากฐิน ซึ่งทุกพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนาค่ะ และที่วัดผาแตน อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด มาร่วมถวายด้วย โดยได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนพุทธศาสนิกชนได้น้อมถวายบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ ด้วยความปลื้มปิติในบุญทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ เพราะปัจจัยที่ถวายในวันนี้จะแปลเปลี่ยนมาเพื่อเป็นงานพระพุทธศาสนา ซึ่งงานบุญกฐินที่เกิดขึ้นนับเป็นภาพประวัติศาสตร์ แห่งการสร้างบารมีของผู้มีบุญทุกท่านที่ยากจะลืมเลือน เพราะเราได้เห็นถึงความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวพุทธ ที่ร่วมกันสืบทอดอริยประเพณีที่สำคัญ เพื่อดำรงและสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะกับผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัดด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรามีบรรยากาศการลงทำหน้าที่ชวนบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แม้ว่าจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการทำหน้าที่กันแล้ว แต่ทีมงานทุกท่านก็ยังทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง วันนี้เราไปรับชมภาพบรรยากาศการทำหน้าที่ที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดเลยค่ะ เราไปร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญกันค่ะ โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว จึงเป็นบุญพิเศษที่ยอดกัลยาณมิตรจังหวัดอุดรธานีทุกท่าน ไม่พลาดที่จะมาร่วมกันชวนบวช โดยทีมงานผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดอุดรธานี ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่กันอย่างต่อเนื่อง และได้ทำหน้าที่กันอย่างแข็งขัน โดยไปเยี่ยมเยียนกันถึงที่บ้าน พร้อมทั้งพูดคุยเล่าถึงอานิสงส์ของการออกบวชซึ่งบุญนี้สามารถปิดอบายไปสวรรค์ มีความสุขในปรโลก และการบวชครั้งนี้ยังได้ทดแทนคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ด้วยความสามารถในการชวนบวชของผู้นำบุญจังหวัดอุดรธานีนะคะ จึงได้ชายไทยหลายๆท่านตัดสินใจบวชพร้อมทั้งกรอกข้อมูลลงในใบสมัครทันที ท่ามกลางการอนุโมทนาบุญของญาติพี่น้องและผู้นำบุญชวนบวชค่ะ ส่วนบรรยากาศการทำหน้าที่ของคณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย พร้อมด้วยผู้นำบุญชวนบวชนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่กันถึงหน้าบ้าน ซึ่งผู้มีบุญนะคะมีได้สนใจเข้าร่วมบวชในโครงการและกรอกใบสมัครบันทึกข้อมูล ท่ามกลางความยินดีของครอบครัว ภายหลังกรอกข้อมูลใบสมัครทุกท่านก็ได้ร่วมถ่ายภาพเป็นประจักษ์พยาน ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเบิกบานในบุญ ทั้งผู้ชวนบวชและผู้เข้าร่วมโครงการบวชค่ะ สำหรับการจัดโครงการบวชในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเพื่อบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์แล้ว ผู้เข้าร่วมโครงการยังจะได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บวชเพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดา ใช้เวลาระหว่างเข้าร่วมโครงการให้เกิดประโยชน์สูงสุดและห่างไกลจากอบายมุขค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะกับผู้นำบุญชวนบวชทุกท่านค่ะที่ได้ลงทำพื้นที่กันตลอดต่อเนื่องเลย ในช่วงนี้นะคะเราก็มีข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศมาให้ได้รับชมกันนะคะ ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ภายในงานคณะประธานกฐินและคณะเจ้าภาพทุกท่านได้ร่วมกันตั้งริ้วขบวนเพื่ออัญเชิญพระไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางอากาศหนาวที่ปกคลุมด้วยหิมะแรกของปีนะคะ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เมื่อถึงเวลาสว่างได้ประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประธานเอกอภิอัครบรมจักรพรรดิในปีนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรทองศรีรักสุทธี พร้อมครอบครัว กัลยาณมิตรสุภกันยวนจิตปิยะ กัลยาณมิตรจำรัดวอร์เนอร์ กัลยาณมิตรกัสมาอิริกสัน กัลยาณมิตรเตียงทองซอมกระโทก กัลยาณมิตรลินดายิ้มพระ และกัลยาณมิตรสำรวยทองคำสุข ได้ร่วมกันน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ และนำกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐิน แด่คณะสงฆ์เป็นภาษาไทยและภาษาบาลี ก่อนที่คณะประธานและเจ้าภาพทุกท่านจะได้พร้อมใจกันถวายปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งรับของที่ระลึกจากคณะสงฆ์ ซึ่งภายหลังเสร็จจากกิจกรรมงานบุญ คณะสงฆ์และสาธุชนได้ถ่ายภาพร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวจากพระอาจารย์วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้แนะนำและสอนสมาธิในกิจกรรม Guided Thai Meditation Practice ค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮกได้จัดกิจกรรม Guided Thai Meditation Practice แนะนำการทำสมาธิโดยสถานเอกอัครราชทูตได้นิมนต์พระซันเดอร์ เขมธรรมโม พระสงฆ์ชาวดัตช์จากวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ที่เคยบวชเรียนที่ประเทศไทย และมีประสบการณ์ในการสอนและแนะนำสมาธิให้กับผู้ที่สนใจ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในเนเธอร์แลนด์มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งภายในงานมีผู้เข้าร่วมเป็นชาวดัตช์และชาวต่างชาติที่อาศัยในเนเธอร์แลนด์จำนวน สามสิบ คน จากทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในเนเธอร์แลนด์ รวมทั้งองค์การระหว่างประเทศ ทั้งนี้นอกจากการสอนการทำสมาธิแล้ว พระอาจารย์ยังได้แนะนำแนวคิดเกี่ยวกับอุเบกขาหรือการปล่อยวาง ที่เรียกว่า equanimity ให้กับผู้เข้าร่วม และได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างกว้างขวางอีกด้วย อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับการสอนสมาธิให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ภายในงานสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรกรกฎเหมสถาปัตย์ กัลยาณมิตรพราวบุตรเหมสถาปัตย์ และกัลยาณมิตรสุนิสาเหมสถาปัตย์ จากนั้นได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบางสุกุล และจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธพระธรรมและหน้ารูปผู้วายชน คือกัลยาณมิตรไคศรีอเลน กัลยาณมิตร ณัฐสุพางเทพกุญชร และกัลยาณมิตรประภาพรทิกุล พร้อมกันนี้สาธุชนได้ทอดผ้าบางสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบางสุกุล นอกจากนี้คณะสาธุชนผู้มีบุญยังได้ถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ก่อนที่พระมหาชาตรีวิชาตชโย จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง สร้างความประทับใจแก่ผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะเราก็มีสถิติยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงจากทั่วประเทศมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ ที่ไหนจะติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างไปติดตามกันค่ะ ท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งนครหลวงสิบ อันดับสองนครหลวงหนึ่ง อันดับสามนครหลวงห้า อันดับสี่นครหลวงหก อันดับห้านครหลวงสิบเจ็ด อันดับหกนครหลวงเก้า อันดับเจ็ดนครหลวงสิบสอง อันดับแปดนครหลวงสิบหก อันดับเก้านครหลวงสิบเอ็ด และอันดับสิบนครหลวงเจ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งจังหวัดกำแพงเพชร อันดับสองจังหวัดมหาสารคาม อันดับสามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับสี่จังหวัดอ่างทอง อันดับห้าจังหวัดเลย อันดับหกจังหวัดอุบลราชธานี อันดับเจ็ดจังหวัดสกลนคร อันดับแปดจังหวัดลำปาง อันดับเก้าจังหวัดอำนาจเจริญ และอันดับสิบจังหวัดชลบุรีค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เรามีข่าวบุญประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบ เพื่อจะได้มาร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ มาร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนื่องในวันลอยกระทง ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยยอดสวดที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จบค่ะ ส่งแล้วสวดแล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งยอดสวดกันมาได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ และเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกายค่ะ โดยพิธีจะเริ่มในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก และ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า หก เก้า เก้า หก สาม ค่ะ และเชิญชายนะคะที่สนใจเข้าร่วมสมัครในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามพัน รูปนะคะซึ่งจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยจะเข้าอบรมณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ เรียนเชิญชายแมนๆนะคะ มาร่วมกันบวชนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดบุญกุศลแก่ตนเองคนรอบข้างแล้วก็ประเทศชาติด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นข่าวงานบุญของเราที่นำมาฝากคุณผู้ชม และได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกด้วย ก่อนจะจากกันไปค่ะ เราไปปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า โลโกปัตถัมพิกาเมตตา เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ